สวัสดีมิตรรักนักโวทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมแอดมินกาฟิลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ของ X สองเจ็ด Fenrir ตัวใหม่นะครับเป็น New X สองเจ็ด Fenrir นะสำหรับซอฟต์แวร์นี้นะครับผมก็สามารถหาดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของ nubwo dot co dot th นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เลยนะโอเคเดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานของมันกันนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างในส่วนของฟังก์ชันของมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันจาก บริเวณมุมนี้ก่อนเลยนะฮะนี่คือตัวโปรไฟล์นั่นเองนะครับโปรไฟล์นี้เนี่ยเราสามารถ ปรับได้ที่สามโปรไฟล์ด้วยกันนะครับซึ่งตัวโปรไฟล์ตรงนี้นะครับมันคือสิ่งที่เราจะป้อนเข้าไปในแต่ละโปรไฟล์นั่นเองนะครับเช่นหนึ่งโปรไฟล์นี้นะครับเราจะตั้งไว้ที่ macro หนึ่งเกมนะครับอีกโปรไฟล์หนึ่งเราตั้งไว้อีกเกมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งบริเวณปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มไฟตรงนี้นะครับเป็นโหมดไฟต่างๆนานาเนาะก็คือตั้งแยกได้เลยอ่ะเผื่อโปรไฟล์หนึ่งเราใช้โปรไฟล์สองพี่น้องเราใช้โปรไฟล์สามพ่อแม่เราใช้อะไรอย่างงี้นะครับก็สามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในโปรไฟล์หนึ่งเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันนะครับเป็นในส่วนของไฟนั่นเองนะครับเรามาติ๊กถูกตรงนี้ปุ๊บอ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปรับในส่วนของโหมดไฟนะครับมันจะมีโหมดไฟให้แบบว่าสิบเก้าโหมดนะครับตรงนี้มีสิบเก้าโหมดมันรวมที่ Custom Mode ด้วยนะครับ Custom Mode ตรงนี้ก็คือจะแสดงแบบว่า Real Time เลยนะครับระหว่างตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับเราสามารถปรับแต่งได้เลยนะลายปุ่มเลยนะอันนี้สุดยอดมากๆแล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดไฟต่างๆนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับได้ในตัวคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าเราก็เพิ่มทางเลือกให้นะครับมันสามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์เช่นเดียวกันเนาะ ตรงนี้ก็มาลองปรับกันเล่นกันดูนะครับอย่างเช่นโหมดนี้นะครับสามารถปรับ brightness ได้ปรับ speed ได้ปรับสีได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่า brightness ก็คือความสว่างเนาะนี่เห็นไหม ก็ real time เลย speed ก็คือความเร็วของเขานะครับนี่เห็นไหมว่าตัวคีย์บอร์ดก็จะไหลช้าลงนะครับอันนี้ก็จะไหลไวขึ้นเนาะ อ่าตัว color ตรงนี้เราอยากได้เป็นสีล้วนเราก็มาปรับได้นะครับเอา colorful ตรงนี้ออกเนาะแล้วเราก็ปรับเป็นสีต่างๆนานาเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะเป็นสีแดงปุ๊บนี่มันก็จะเป็น real time อย่างนี้เลยนะครับต่อมา direction ตรงนี้ก็คือทิศทางของมันนั่นเองนะครับเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวไฟเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปทางซ้ายใช่ไหมเราสามารถปรับมาทางขวาได้อ่าปึ๊บนี่ เป็นไงซ้ายขวาซ้ายขวานะครับอ่ะก็มาลองเล่นกันได้ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับมันแต่ละโหมดมันจะไม่เหมือนกันเนาะอย่าง beating อย่างนี้มันก็จะปรับในเรื่องของ direction ออกไปเพราะว่ามันไม่มีในเรื่องของทิศทางนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงโหมดนี้ก็คือ custom อย่างที่ผมบอกไปมันคือโหมด custom นั่นเองนะครับปรับ brightness ได้ปรับสีได้นะครับเช่นว่าเราจะปรับปุ่มตัว T ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเราเลือกสีแดงไว้ไงมันก็เลยจะเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้นะครับปึ๊บจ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 ึ๊บ ซึ่งเราอยากเปลี่ยนสีแล้วว่าเปลี่ยนสีตรงนี้ หรือว่าจะปรับแบบตรงนี้ได้เลยนะ สิบหกจุดแปด ล้านสีลองมาปรับกันดูนะครับอ่ะอยากได้สีม่วงๆอย่างนี้อ่ะกดโอเค กดคลิกไปปุ๊บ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 คีย์บอร์ดของเรากดไปปุ๊บก็จะกลายเป็นสีม่วงโดยปริยายนะครับอ่าเป็นไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นความหลากหลายของแต่ละคนนะครับ ก็สามารถมาลองปรับกันได้เนาะ ถ้าใครอยากลบลายปุ่มเราก็มาลบได้นะครับ นี่มันจะมีรูปยางลบอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เราไม่อยากได้ปุ่มเนี้ยเราก็ออกได้เลย สังเกตได้ว่าเรียลไทม์จริงๆนะครับ อยากเพิ่มสีก็มาที่รูปตัวนี้นะครับนั่นคือรูปดินสออะไรประมาณนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะเผื่ออยากเล่น เอฟ พี เอส อย่างเดียวก็มา ดับเบิลยู เอ เอส ดี อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในโหมดไฟตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้อีกนะ นี่เห็นไหม custom ได้แบบอิสระมากๆ ตามเกมที่เราเล่นได้เลย อย่าง custom หนึ่ง อันนี้เราอาจจะมาปรับเป็นแบบว่า MOBA อ่าใช้ปุ่มอะไรเยอะบ้าง F G D อะไรเงี้ย ก็มาปรับสีลายปุ่มได้เลยนะครับอ่าอยากเพิ่มสีสันนิดนึงอะไรอย่างนี้ นี่มันอิสระจริงๆนะครับ ก็มาลองเล่นกันดูได้ custom custom มันเอง โอเค จบในเรื่องของไฟไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้ต่อเลย นั่นคือ ยู เอส บี Report Rate ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือตัว polling rate นั่นแหละนะคือการตอบสนองของตัวคีย์บอร์ดนะครับ เราต้องการให้มันเร็วขนาดไหนช้าขนาดไหนนะครับ อย่างตัว หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ก็คือจะตอบสนองได้ไวมากๆเลยนะครับ อย่างตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ก็จะช้าลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครต้องการเล่นเกมตอบสนองด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็ต้องเลือก หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปุ่มต่างๆนะฮะ เราสามารถปรับอะไรได้บ้าง มาดูที่ตัว Q แล้วกันนะครับปึ๊บ อ่ะ จริงๆมันก็เหมือนกันหมดนะ เราไปกดปุ่มไหนมันก็ได้หมดเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับมันคือเราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้ตัว Q ที่เรากดไปเมื่อกี้เนี่ยให้มันเป็นปุ่มอะไรแทนนะครับ อย่างเช่นว่าผมอยากให้มันเป็นตัว G ปึ๊บ ผมก็พิมพ์ G ไปนะครับ อยากให้เป็นตัว H ผมก็พิมพ์ตัว H ไปนะครับ ซึ่งตัว Q จะกลายเป็นตัว G เลยนะครับผม มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันคือการตั้ง Single Key นั่นเองนะครับ เปลี่ยนปุ่มไปโดยปริยายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไป adapt กันดูเนาะ หรือจะเปลี่ยนมาเป็น mouse action ก็ได้ เราอยากให้ตัว Q ที่เรากดไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นการกดเมาส์ก็ได้นะครับ เป็นคลิกซ้ายคลิกขวากดตรงกลาง เป็นเลื่อน scroll เมาส์ไปด้านบนด้านล่างอะไรแบบนี้นะครับ ปรับได้หมดเลย หรือถ้าไม่อยากได้ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาปรับ Macro Setting ตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนที่หลังนะครับ เพราะนี้มันน่าจะยาวเนาะ ต่อมา มัลติมีเดียตรงนี้นะครับ เราอยากให้ตัว Q เมื่อกี้เป็นตัว media อะไรนะครับ ฟังก์ชันอะไรเราก็มาดูได้เลย เราอยากให้ปุ่ม Q ตัวเนี้ยเป็นการ play pause stop จะเป็นเลื่อนเพลงหรือจะเป็นลด volume เพิ่ม volume อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มาปรับได้หมดเลยนะ อันนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นปุ่มที่เราใช้บ่อยๆ แล้วก็มาปรับตั้งกันดูนะครับ หรืออยากรีแล้ว ทำไงครับพี่ กดนี้ได้เลยนะ รูป Circle ตรงนี้นะครับ นี่ restore the default function of button นั่นเองนะครับ เรียบร้อย แต่ว่าสมมติว่าเราตั้งไปเนาะอ่าผมจะตั้งเป็น multimedia media player แล้วกันปุ๊บ พอเรากดตั้งไปปุ๊บเนี่ย ปุ่มที่ตั้งมันจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะ อ่า มันก็จะบอกไว้เลยว่า นี่เห็นไหม Q key set media media player เมื่อกี้เนาะ เนี่ยเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ รีไป เรารีดีกว่า ต่อมาที่ทิ้งท้ายกันไว้นะครับ นั่นก็คือตัว macro นั่นเองนะครับ macro นี้ก็แน่นอนสำหรับสาย macro ต่างๆนะครับ เอาไว้เล่นเกม เอาไว้ adapt ต่างๆเนาะ เราก็มาดูตรงนี้ อย่างแรกที่เราต้องทำสำหรับ macro แน่นอนว่าจะต้องตั้งชื่อก่อนนะครับผม อ่ะ ผมขอตั้งว่า test หนึ่ง ตามที่เราเคยตั้งไว้ปกติอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ ตอนนี้มันได้ตั้งเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บ เราทำการ record นะครับ อ่ะ สมมติว่าผมจะตั้งเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ กด record ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จปุ๊บ กด stop ปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็บันทึกเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อกี้ ตัวที่เราโปรแกรมไปเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาปรับ delay ได้นะครับสำหรับใครที่แบบชอบถามมากแล้ว delay ปรับได้เท่าไหร่นะฮะ นี่เราสามารถมาปรับได้เลย ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่าปรับได้ต่ำมากๆอยู่ที่ศูนย์นั่นเองนะครับผม โอ้โห ไม่มี delay กันเลย ปรับได้ที่ศูนย์เลยจาน นี่ อิสระไหมอ่ะเราดูกันว่าสูงสุด delay ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์ไปเยอะๆเลย ปึ๊บ อ่ะเขาก็ขึ้นมาเลยว่า maximum delay time is สี่หมื่น millisec ตรงนี้นะครับผม ปรับได้สูงสุดคือ สี่หมื่น millisec เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาปรับแต่งได้อีกนะ เออ ก็คือแบบว่าเราสามารถแทรกปุ่มต่างๆนานาไปได้นะครับ หรือเราจะทำการลบบางปุ่มอะไรอย่างนี้ออกไปก็ได้นะ หรือใครที่อยากแบบว่า record แบบมี delay เหมือนที่เรากดเมื่อกี้เลย จังหวะเป๊ะๆเลย แล้วก็มากด record delay ตรงนี้นะครับ นี่เราสังเกต delay ตรงนี้นะว่ามันจะไม่เหมือนกันเลย อ่า เห็นไหมมันคือตามที่เรากดไปเมื่อกี้เลยนะในเรื่องของเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามาปรับได้นะว่าอยากให้เท่าไหร่อะไรยังไงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยก็เนี่ยมาปรับได้เลยเนาะอิสระมากๆ แล้วก็มันยังสามารถปรับ macro เป็นแบบเมาส์ได้ด้วยนะ เออ สมมติว่าเรากด record ผมกดคลิกซ้ายคลิกขวา กดได้จ้ะ macro คลิกซ้ายคลิกขวาได้นะครับผมนี่สำหรับใครที่แบบว่าชอบมาถามนะครับผมปรับได้หรือเปล่านะปรับได้นะฮะสมมติว่าเราตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็กดปุ่มโอเคไปได้เลยปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมาตั้ง macro ก็เหมือนเมื่อกี้เลย อย่าปรับตั้งที่ตัว Q ก็มากดตัว Q ตรงนี้นะครับอ่ะเนี่ยกดตัว Q ปุ๊บเสร็จปุ๊บก็มา Macro Setting นะครับนี่ตัวนี้ Q เป็น Macro Setting แล้วแหละเราก็เลือกโปรไฟล์ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับก็คือตัว Profile Test หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็มันเลือกไว้กดโอเคปุ๊บเสร็จแล้ว ปุ่มนี้ก็จะกลายเป็นปุ่ม macro ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับผม โอเค ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ของตัว X สอง เจ็ด Fenrir นะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมอย่าลืมกด Apply แล้วก็โอเคด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะหายนะ เดี๋ยวมันจะไม่เข้าไปในตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว New X สอง เจ็ด Fenrir ตัวนี้นะครับ X สอง เจ็ด รูปแบบใหม่นะครับ ที่เป็น Mechanical Keyboard ที่มี Back Switch เนี่ย สนใจก็สามารถหาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับ หรือว่าตามพวกแบบว่าออนไลน์ช้อปปิ้งต่างๆ นานานะครับผม Lazada Shopee อะไรพวกนี้เนาะก็สามารถหาได้แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะครับ ผม NUBWO-X Official นะฮะส่วนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ